ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ในงวดที่ผ่านมาครับผม วันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 267809 สำหรับเลขล่าง 78 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่นก็อย่าพึ่งน้อยใจครับผม ครับ สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลข บ่ทันได้มีแนวทางในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนา เข้ามากันแล้วครับ อย่าเพิ่งไปทางอื่นพี่น้อง ใจเย็นๆ เบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันกับบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาพบเจอคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมครับผม กดติดตามเอาไว้ครับ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ สาระตัวเลขเลยแหละพี่น้อง ครับ วิเคราะห์ตัวเลขเด่นๆ เด็ดๆ ครับผม ครับ แต่ละสำนักที่เอาลงให้พี่น้อง FC ติดตามรับชมครับ ตามสถิติครูบาอาจารย์ครับผม ทุกๆ สำนักที่เอามาลงก็คือ ครับ เข้าจะหลายกว่าหลุดนะพี่น้อง ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผม ในงวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นก็เด่น 0 ครับพี่น้องครับ เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์ก็เด่น 0 ครับ เลข 0 เข้าเต็มๆ เลยพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดโชคหมานกันเลยแหละครับผม ครับ สายรูดก็โชคหมาน สายวิ่งก็โชคหมานนะครับเนาะ ครับ สำหรับจับคู่ก็หลุดไปครับพี่น้อง ครับ บ่เป็นหยังครับผม สำหรับงวดนี้เข้ามากันแล้วก็มาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับงวดที่จะถึงครับผม ครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องครับ ให้พี่น้องเห็นชัดๆ กัน วันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ เซียนพิมาย ครับ ขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผม ที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ ได้มีโอกาสนำให้พี่น้อง FC ครับ ได้ติดตามรับชมเบิ่งผลงานครับผมของท่านอาจารย์ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปของท่านอาจารย์เซียนพิมาย หรือว่าครับผมแฟนคลับแฟนช่องครับผมท่านเดิมเนาะครับเนาะ ก็อย่าพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางกับท่านอาจารย์เซียนพิมายครับ ตามสถิติครับผม ซึ่งตัวเลขของท่านอาจารย์ก็บ่ธรรมดาครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ เข้าบนล่างครับ ในตัวเลขเพียงหกหางครับผม บนล่างกันเลยครับ ซึ่งหายากครับพี่น้อง สำหรับสำนักที่จะจับตัวเลขได้ถูกตัวขนาดนี้ เทิงบนเทิงล่างเนาะครับเนาะ ครับ ยอมรับอาจารย์เลยแหละ ครับ สำหรับงวดนี้ครับผม พี่น้อง FC เข้ามากันแล้วก็มาเบิ่งครับผม ครับ ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งตัวเลขจับคู่ กลับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 7 ครับพี่น้องครับ สำหรับเลข 0 เลข 7 นี่ก็สวยทุกตัวเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม ท่านอาจารย์กะเด่น 0 รอง 7 ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดกะบ่ควรพลาด ครับ ในส่วนของตัวเลขจับคู่ 06 07 08 74 71 75 สำหรับงวดนี้ครับผม ท่านอาจารย์ก็เด่นมาให้ครับผม สามหางนะครับเนาะ ตัวเด่นๆครับพี่น้อง 06 07 08 ครับ สำหรับตัวรองครับพี่น้อง ก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางที่น้อยหางขนาดนี้ครับ ซึ่งเลข 74 ครับผม ตัวรองก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายพี่น้อง สวยงามเลยแหละครับ 71 ก็งามครับผม 75 นี่เป็นตัวเลขที่พี่น้อง FC ชื่นชอบกันอยู่แล้วเยอะแยะเนาะครับเนาะ ครับ ฝากกันเอาไว้ครับผม กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมาย กับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมตัวเลขแนวทาง ยังช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมครับผม ทางช่องครับ เข้ามากันแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ครับผม ครับ ที่สำคัญนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับผม ครับ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นคลิปตัวเลขแนวทางครับผม ได้ทันเวลากันเนาะครับ บางครั้งครับผมมีตัวเลขที่จำเป็นต้องสรุปครับผม อย่างเช่นมื้อที่หวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง ถ้าบ่ยากก็จะลงประมาณเที่ยง ก่อนเที่ยง หลังเที่ยง บ่เกินบ่ายโมง บ่าย 2 นะครับเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าครับ มีธุระครับพี่น้องครับ อย่างเช่นว่าขับรถนี่เป็นเรื่องลำบากในการอัดคลิปเลยแหละครับผม ก็จะยื้อระยะเวลาพี่น้องไปอีกครับผม ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ครับ ดังนั้นความจำเป็นที่สุดก็คือกดกระดิ่งเอาไว้ครับ เวลาลงคลิปเนาะครับ เวลาที่เฮาพิจารณาตัวเลขแนวทาง เฮาก็จะทันท่วงทีครับผม ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะ ครับ เทิงอาจารย์ เทิงพี่น้อง FC ครับผม ที่กรุณาครับผม บ่ซั้นทางช่องกะอยู่ยากครับผม ครับ เนื่องด้วยบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้อง ครับ ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทางช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับผม ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ครับ ก่อนจากกันครับผม ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาครับ กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม